เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อนะครับ บรรยากาศดีวิวทุ่งนาด้วยนะครับ หลังนี้เป็นบ้านใหม่นะครับ บ้านใหม่มือหนึ่งเลย ยังไม่เข้าอยู่ครับ บ้านมือหนึ่งบวกที่ดินพร้อมอยู่ โอนฟรีด้วยนะครับ เจ้าของโอนให้ฟรีด้วย ราคาเพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองทั้งบ้านทั้งที่ครับ ตัวบ้านยกพื้นกำลังสวยเหมาะ วิวทุ่งนานะครับโปร่งโล่งสบาย ลมโชยเย็นสบาย บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ไฟฟ้าประปาครบโฉนดพร้อมโอน สามารถเข้าธนาคารได้ ตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอนนะครับ พื้นปูกระเบื้องยางลายไม้สวยงาม มีเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน ห้องครัวมีให้ครบ หนึ่งห้องน้ำครับ ตัวที่ดินถมล้อมรั้วเรียบร้อย ทำประตูเรียบร้อยครับ น้ำไฟสะดวก พื้นที่กว้างขวางเหลือเยอะมากปลูกต้นหมากต้นไม้ได้สบายๆเลย แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ มี จี พี เอส ให้ที่ใต้คลิปครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ จังหวัดอุดรครับ ห่างจากบิ๊กซีแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่าง ยู ดี เจ็ด กิโล สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ